พอดี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะ หมกปลาค่ะ แลงนี้มาเอาหมกปลาไปกินเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มีกับข้าวมาเดียวเท่านี้ล่ะ ส่ำนี้ก่อนจ้า ไปหมกไปนึ่งก่อนนะจ้า นึ่งก่อนพี่น้องมาถ่ายกินนำยายเทียงได้จ้า ปลากระแยงแล้วเนาะพี่น้อง ว่าได้เบิดน่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นปลากระแยงน่ะ <laughs> ภาษาไทยเอิ้นปลากระแยงติพี่น้อง แกงก็แล้ว เฮ็ดจั่งใดแล้วก็แล้วพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งหมกค่ะ ปลาพี่น้อง เอาใบตองก็มาพอดีกับอันหมกปลา บ่เสอะกาด บ่เหลีย บ่หยัง พอดีมับเลย นี่ล่ะ ใส่หมกละสามตอน สี่ตอน ใส่ต้นหอม ใส่ผักชี ปลูกเองพี่น้อง ปลูกเอง ผักก็ปลูกเอง ปลาก็หาเอง <laughs> บ่ได้ซื้อจักอย่าง ตองก็มาแต่นา <laughs> หมกปลากระแยงค่ะ เย็นนี้กินปลาหมกปลา กินหมกปลานำกันเด้อจ้า พอดี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ปลา หมกปลา บ่ต้องเฮ็ดยาก แกงก็แล้ว เฮ็ดจั่งใดแล้วก็แล้วพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งหมกค่ะ ปลาพี่น้อง ค่ะ เย็นนี้กินหมกปลาอร่อยอร่อย หมกสุดท้ายแล้วค่ะ ใบตองกะเบิดพอดีพี่น้อง นี่ล่ะ ใส่หมกละสามตอน สี่ตอน ใส่ต้นพี่น้อง จ้า หมกปลาค่ะ แล้วเราก็ตัดออกพี่น้อง ถ้ามันยาวเลยเราก็ตัดออก กินหมกปลานี่ยังได้จ้า อันนี้ก็กินหมกปลาอีกแล้ว กินหมกปลาอีกเด้อมื้อนี้ ตัดให้มันสวยงาม จังแสพี่น้องมันเดออกจังแสจะแช่งก็สิหนีบออก ว่าเดียวเท่านี้ละ ทำนี้ก่อนจ้าไปหมกไปนึ่งก่อนนะจ้านึ่งก่อนพี่น้องมาถ่ายกินน้ำยายเทียงได้จ้า น้องหมกปลา ยายเทียงที่ปกปลา กินน้ำกันเลยจ้าหมกปลา หมกปลากระแยงจ้ามื้อนี้มี หมกปลากระแยงค่ะเย็นนี้กินปลาหมกปลา กินหมกปลาน้ำกันเลยจ้า เอาใบตองกับมาพอดีกับอันหมกปลา บ่เสอะกาดบ่เหลียบ่หยัง พอดีมับเลย ตองก็พอดีกับหมกปลาค่ะ ปลากระแยงปลาหมูพี่น้องปลาหนัง หมกใส่กันพอดี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอดี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาใบตองกับมาพอดีกับอันหมกปลา บ่เสอะกาดบ่เหลียบ่หยัง พอดีมับเลย พี่น้อง จ้าหมกปลาค่ะ แล้วเขาก็ตัดออกพี่น้องถ้ามันยาวเลยเขาก็ตัดออก ทั้งแซ่บ ทั้งหอมทั้งแซ่บไปกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ หอมใส่บักซีปลูกเองพี่น้องปลูกเองผักก็ปลูกเองปลาก็หาเอง <laughs> ไม่ได้ซื้อจากย่างตองกับมัตนา <laughs> หอมใส่บักซีปลูกเองพี่น้องปลูกเองผักก็ปลูกเองปลาก็หาเอง <laughs> ไม่ได้ซื้อจากย่างตองกับมัตนา <laughs> หอมหอมพี่น้องใส่ปลาร้า ใส่ชูรส เท่านั้นแหละพี่น้องไม่ได้ใส่อย่างไร ทั้งหอมที่ ตองกับพอดีกับหมกปลา เบเป็นอีนี่อันเนี้ยแต่พี่น้อง เอาตัดแล้วมันก็สีงาม ใส่ผักชีใส่ต้นหอมใส่ตะไคร้ แซ่บๆ แล้วมื้อแลง เฮ็ดเมนูใดก็เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้อง คืนมาหมกปลาคือเก่า กลับคืนมาหมกปลา บ่ได้ซื้อจักอย่างจ้า ปลูกเอง ผักก็ปลูกเอง ผักชีก็ปลูกไว้ พอได้เล็มใส่หมกปลานี่ล่ะพี่น้อง เหมือนเดิม ต้มก็ต้มแล้ว แกงก็แกงแล้ว ออก็ออแล้ว นึ่งก็นึ่งแล้ว บัดนี้ มาหมกคือเก่า บ่หมกเมนูหมก แซ่บๆ แล้วมื้อแลง เฮ็ดเมนูใดก็เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้อง คืนมาหมกปลาคือเก่า กลับคืนมาหมกปลา หยังมาหมักไว้เสร็จ หมกปลาค่ะ ตองก็พอดีกับหมกปลา แซ่บๆ แล้วมื้อแลง เฮ็ดเมนูใดก็เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้อง คืนมาหมกปลาคือเก่า กลับคืนมาหมกปลานี่จ้า อย่าลืมตัดเด้อพี่น้อง ถ้ามันยาวกิเลกระดา เราก็ตัดออก เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ ห่อซื่อๆ แซ่บๆ แล้วมื้อแลง เฮ็ดเมนูใดก็เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้อง คืนมาหมกปลาคือเก่า กลับคืนมาหมกปลา หมกปลา หมกปลาจ้า เหมือนเดิม ต้มก็ต้มแล้ว แกงก็แกงแล้ว ออก็ออแล้ว นึ่งก็นึ่งแล้ว บัดนี้ มาหมกคือเก่า บ่หมกเมนูหมก ให้มันได้สามหมก แบ่งๆ พี่น้อง ให้มันได้สามหมก แบ่งๆ พี่น้อง ที่นี่ล่ะ ใส่หมกละสามตอน สี่ตอน ใส่ต้น น้องหมกปลา ได้ช่างที่ปกปลา กินนำกันเลยจ้า หมกปลา หมกปลากระแยงจ้า มื้อนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ตองก็พอดีกับหมกปลา ไม้จิ้มฟัน ปลากระแยงแล้วเนาะพี่น้อง ว่าได้เบิดน่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นปลากระแยงน่ะ <laughs> ภาษาไทยเอิ้นปลากระแยงติพี่น้อง หยังมาหมักไว้เสร็จ หมกปลาค่ะ เด้อพี่น้อง ให้มันสวยงามพร้อม ตัดให้มันเสมอกัน บ่อยมัน น้องหมกปลา แล้วเชียงสิหมกปลา กินนำกันเลยจ้าหมกปลา หมกปลากระแยงจ้ามื้อนี้มี สินึ่งไว้ สุกแล้วก็พอดีกับนึ่งข้าว กินหมกปลานำยายเชียงเด้อมื้อแลงพี่น้องแซ่บๆ <laughs> เหมือนเดิม ต้มก็ต้มแล้วแกงก็แกงแล้ว ออก็ออแล้วนึ่งก็นึ่งแล้วบัดนี้ มาหมกคือเก่า บ่หม่มเมนูหมกเมนูหมกปลา หมกปลาจ้า แลงนี่กินหมกปลาอีกแล้ว ยายเชียงหมกเพียอยู่จ้า มากินด้วยกันนะคะ แซ่บ